สวัสดีครับ ผมยอดตันติอนุนานนท์แน่นอนครับ พบกับผมได้ในรายการ Lunch Break ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ คุณผู้ชมครับ หากพูดถึงอดีตนางงามที่ณปัจจุบันนะครับทำธุรกิจเรื่องความสวยความงาม คงมีไม่กี่ท่านนะครับ และแขกของผมวันนี้ครับ คุณเบกกี้ ริสาหงหิรัน หลังจากที่เธอหายหน้าหายตาจากวงการไปสักพักหนึ่ง เข้าใจว่าณตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ และวันนี้ครับผมมีนัดกับคุณเบกกี้เพื่อมาสอบถามว่าเรื่องราวของการทำธุรกิจของเขาเป็นอย่างไร เขาทำมานานแค่ไหน และผลิตภัณฑ์ที่เขาดูแลอยู่ทั้งหมดมีอะไรบ้าง วันนี้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ คุณเบกกี้สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของรายการ Lunch Break เรา
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
จะบอกว่าแขกรับเชิญของผมส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าเขาเลือกร้านสวยมากเลย ร้านนี้ผมว่าว่าเขาแต่งได้สวยมากน่าน่าจะมาบ่อยบ่อย
น่ารักไหมคะ คือมาไม่ได้บ่อยมากค่ะ แต่ว่าพอมาครั้งแรกก็ประทับใจเลย
ครับ
ได้มีโอกาสมาเสร็จปุ๊บ อาหารเขาก็กำลังดีอ่ะ
อืมอืม
คือ portion ไม่ใหญ่เกินนะคะ แล้วก็มีวิธีการจัดแต่งอาหารที่มันดูเออดูน่าทาน
อืม
และที่สำคัญคือเขามีห้องแยก พอมีห้องแยกปุ๊บไอ้พวกเราเวลาเดี๋ยวนี้พอกลุ่มไลน์เนี่ย
อืมอืม
ไอ้เพื่อนอนุบาลเพื่อนประถมเพื่อนมัธยมเนี่ยเมาส์กันทีหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าก็เกรงใจคนรอบข้างเฮ้ยที่นี่มันมีแล้วก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้า
อืมอืม อืมนะครับ อืม
เพื่อนฝูงมาง่ายทุกคนมาคนละครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นเออเออนัดกันที่นี่บ้างก็ได้นะ
อืม อืม
อันนี้คือ
ในฐานะที่ผมผมผมว่าร้านสวยแต่ไม่เคยมา เพราะฉะนั้นไม่มีความรู้เรื่องเรื่องอะไรอร่อย
ค่ะ ได้เลย
ต้องให้ต้องให้ทางคุณเบกกี้บอก
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็แอบเลือกอาหารไว้ให้บ้างแล้วนะคะแต่สำคัญที่สุดร้านเนี้ยที่ชอบอ่ะคือของหวาน
อืม ครับดีครับ อืม อืม
แต่เก็บของหวานไว้ตอนจบ
โอเคดีครับ
นะคะซึ่งเป็นคนชอบทานวาฟเฟิลและบ้านนี้เข้ามาเป็น tower
อ๋อ
อ่าใหญ่มาก ต้องต้องช่วยกันทานทานคนเดียวไม่หมด
ได้ได้ครับได้ครับ
นะคะแต่ส่วนอาหารที่สั่งเนี่ยก็จะเน้นสุขภาพนิดนึง
อืม
ก็จะมีปลาแซลมอนนะคะซึ่งเขาเป็นเสิร์ฟบน
อืม
toast อะค่ะอ่าแล้วมันก็มี
อืม
scrambled eggs มีอะไรเงี้ยเข้ามาผสม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะก็ แพ้อาหารทะเลไหมคะ
ทานได้ทุกอย่างครับ
โอเค เพราะเรามีแกงปูค่ะ แล้วร้านเนี้ยเขาได้สูตรมาเขาบอกว่าสูตรเขามาจากบ้านที่พังงา
อืม
โอ้โห ก็แลดูแบบเอ้ยแลดูมาไกล แลดูมีมีประวัติศาสตร์อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
อืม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 
แล้วก็อย่างที่สามที่สั่งไว้ให้นะคะ ก็เป็นพาสต้าต้มยำกุ้ง
โอ้โอเคครับ
ฟิวชั่นนิดนึง
ดูดีครับฟังดูดีหมดเลย
นะคะมันก็ฟังดูดีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ใครๆก็ก็นิยมนะ หมูคุโรบุตะ เราก็เลยเอาคุโรบุตะเนี่ยมาทำเป็น
อืม
pork chop
อืม
เดี๋ยวลองดูนะ
ได้ครับ
รอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวว่ากันครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเอาแพ็คกลับบ้านได้
ใช่ แล้วก็ชื่อร้านก็น่ารักไง
เออ Love Eat
Love Eat คือ Love มันก็แปลว่าความรักอยู่แล้ว แต่พอบอก Love Eat มันก็แลดูแบบชอบกิน
อืม อืมอืม
แต่บางทีเราก็ไม่ได้นิดเรื่องชอบกิน เรามาดูบรรยากาศนั่งฟัง
อืม
สบายๆ แล้วตอนบ่ายๆเนี่ยเขาเงียบๆไง บางทีก็เอ้ยน่าแอบมานั่งประชุมคุยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มันก็สะดวกมาก
ครับทีนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นคุณเบกกี้ทางทางทีวีมาสักพักใหญ่ๆแต่ยังสวยเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
เรียนถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำงานประจำอะค่ะ
อืมอืม
เป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน แล้วก็เป็นกรรมการบริษัทในเครืออีก สี่ห้า แห่ง
ครับ
นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไปทำงานในอีกสายงานหนึ่ง
อืม
นานๆก็จะมาโผล่ออกทีวีบ้าง
อืม
ยังทำรายการโทรทัศน์ของตัวเองบ้าง เพราะว่าไปเป็นบอร์ดของการบริหารเขาเรียกอะไรนะคะ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่องหนึ่ง
อืม
ออกอากาศทางจานดำก็คล้ายๆเนชั่นเนี่ยแหละค่ะ
อืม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 
ก็มีรายการของตัวเองอยู่ในนั้น อันนึงเป็นรายการที่กึ่งๆ เป็นผู้หญิงคุยกัน แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นนิดหน่อย ใช้ชื่อว่ารายการ
อืม
B-Fash ที วี
อืม
อ่ะอันนั้นก็ยังทำอยู่เพื่อให้ keep passion ของตัวเองไว้บ้างนะคะ แต่ส่วนงานที่เหลือเนี่ยก็เน้นเป็นเรื่องงานบริหารงาน marketing งานขายของ
ทำในเครือ ไอ ซี ซี อยู่ในเครือสหพัฒน์ค่อนข้างใหญ่เป็นอยู่ในบอร์ดหลายบริษัทด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำรายการของตัวเองด้วย
ค่ะ
เอาเวลาที่ไหนมาครับเนี่ย
ทั้งหมดก็คือเอาเวลางานอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันมา มัน มันจังหวะและโอกาสเพราะว่าอย่าง
อืม
อย่างการเป็นกรรมการของ ไอ ซี ซี นะคะ เป็นกรรมการบริหาร ไอ ซี ซี แล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นกรรมการของโรงงานผลิตเสื้อผ้าในเครือ
อืม
ซึ่งบังเอิญมันก็เป็นอันที่เราก็โคกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราทำอันนี้มันก็ได้อันนั้น ทำอันนั้นก็ได้อันนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนอีกอีกอันนึงก็คืออดีตเนี่ยเราเคยทำงานพวกด้านอีวงอีเวนต์อะไรอย่างนี้มานะคะ แล้วก็งาน interior มาบ้าง ก็ไปเป็นกรรมการบริษัท interior อันหนึ่งของของในเครือ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็ง่ายอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ conventional wisdom สิ่งที่เราเคยรู้มาก่อนในอดีตเราก็เอามันมาใช้
อืมอืมอืม
ทำนิดๆหน่อยๆ ช่วยเขานิดหน่อยเมื่อเขาติดปัญหา แต่ถ้าเขาไม่ติดปัญหามันก็มันก็ไปได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัท joint venture อันใหม่นะคะ ซึ่งมันเป็นสถานีโทรทัศน์เกี่ยวกับการขายของเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อืมอืม
ใช้ชื่อรายการว่า Shop Channel ค่ะอันนี้ที่บอก
อ๋อ
Salmon Scramble Egg
โอ้ ครับ
เสิร์ฟบน toast นะคะ ซึ่งตัวของเนี่ยดูดิจานเจินเขาว่าเขาเอาหินเหินอะไรมานะน่ารักอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ชอบ ใครที่เป็นพวกชอบถ่ายรูปก่อนทานในร้านนี้เหมาะมาก เพราะมันจะดู Presentation อลังการ กลับมาถึงไอตัว Shop Channel ที่ทำเนี่ยก็เป็นบอร์ดในการบริหารการบริหารสถานีโทรทัศน์ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการบริหารสถานีโทรทัศน์มา แต่ Joint Venture ของเราก็แข็งแรงมา เราก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็เอาสิ่งที่เราเคยถนัด การเป็นพิธีกรบ้าง เราไม่ได้เป็นพิธีกรเอง แต่พิธีกรก็มีโอกาสมาเรียนกับเรา เราก็สอนเขาบ้างให้อะไรต่างๆนะคะ แล้วในขณะเดียวกันรายการนั้นน่ะมันจะเป็นรายการเพื่อขายของทั้งหมด เรานี่เลือดแม่ค้าอยู่ในตัวมัน
อืม
คือทุกอย่างมันประจวบเหมาะ
เดี๋ยวขออนุญาต
เชิญเลยค่ะ
เชิญเชิญต่อเลยครับ
ที่นายที่นายส่งไปทำแต่ละอันก็คิดว่าแกคงดูแล้วว่ามันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ยากเกินกว่าที่
อืม
ที่เราจะทำได้
ครับ
นะคะ ก็เข้าไปทำแล้วก็ในส่วนของงาน ไอ ซี ซี ที่ทำเนี่ยนอกเหนือจากการดูแลกลุ่มสินค้ากลุ่มบูติกสตรีแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ยังมี private brand ที่เป็นของตัวเอง
อืม
นะคะแบรนด์ใช้ชื่อว่า Becky Russell ซึ่งก็ทำเสื้อผ้าเนี่ยอย่างตัวที่ใส่อยู่ชุดที่ใส่อยู่วันนี้
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าของ Becky Russell ซึ่งมันจะเป็น เสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงที่เป็น plus size ก็คือทำตั้งแต่ไซส์ปกติไปจนถึงไซส์ที่ร่ำรวยเกินปกติ ก็เลยทำให้หุ่นมันจะต้องมีอะไรมากกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีตัวนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการแชร์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองผ่าน product ที่เป็นกลุ่มที่เป็น beauty อาบน้องอาบน้ำครีมทาผิวขัดผิว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับหน้า โดยที่ตัวเราเอาตัวเองเป็นหนูทดลอง test อยู่ สองสาม ปีแล้วค่อยค่อย launch แบบนี้ค่ะ
แบรนด์ชื่อ
Becky Russell
Becky Russell มาจากไหนฮะ
ค่ะ มาจากชื่อตัวเอง
อ่า
นามสกุล Russell เนี่ยเป็นนามสกุลเดิม
อืม
นะคะ ซึ่งเป็นนามสกุลของคุณแม่
อืม
นะคะ แล้วก็ เดิมเนี่ยตอนแรกเลยที่เกิดมาเลยเนี่ย เราชื่อจริงว่าเรเบคก้า
อ่ะ
เสร็จแล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยเอกสารมันมีปัญหาเพราะเราเกิดรุ่นตั้งแต่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ อำเภอนี้เขียนอย่างนี้ ทะเบียนบ้านเขียนอย่างนี้ ไอ้นู่นยุกยิกยุกยิก
อืม
พอทุกอย่างอะไรเอ่ยเอามารวมกัน พอเราโตเราบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างสะกดไม่เหมือนกัน เขาก็จะให้เราพิสูจน์ทั้งวันว่าเป็นคนคนเดียวกัน เพราะว่ามันสะกดไม่เหมือนกัน
เออ อืม
เพราะเราก็เคยจะไปขอแก้ให้มันสะกดให้มันเหมือนกัน หรือสะกดให้มันถูกให้อ่านว่ารีเบคก้าได้ เขาก็มีกฎหมายช่วงนั้นพอดีบอกว่า ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาต่างประเทศ
อืม
ก็เลยต้องหาชื่อไทยแล้วเฮ้ยเอาไงดีแต่เราก็แบบเฮ้ยงั้น
อืม
keep initial ได้ไหมตัว R ขอเก็บไว้ ก็เลยไปหาชื่อ เปิดกันตรงนั้นแหละที่อำเภอ เอานี้แล้วกัน
อืม
รามิดาแปลว่าผู้รื่นรมและมีความสุข
อืมอืม
แล้วเราก็จะเซ็นตัวอักษรย่อว่าตัว R จุด ซึ่งมันก็คือ initial เดิมของ Rebecca
อืม อืม
แต่พอเรานึกอยากจะทำแบรนด์เฮ้ยมารามิดามันก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยดึงเอาชื่อเล่น ซึ่งพ่อแม่ตั้งให้อยู่แล้วเนี่ยมาใช้ประกอบกับนามสกุลของแม่ ซึ่งมันฟังดูเป็นฝรั่งดีมาก เราก็เลยใช้เป็น Becky Russell ซึ่งตอนนี้ค่ะมีคนแนะนำว่าไปเปลี่ยนชื่ออีกรอบหนึ่งสิ ให้มาใช้ชื่อนี้เพราะว่ามัน strong และมันเหมาะกับตัวเองมากบอกเอาอีกแล้วเหรอ เพราะถ้าต้องเปลี่ยนอีกคือเอกสารทั้งหมดในชีวิตฉันเริ่มใหม่เลยนะ
อืม
อันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องหนึ่งที่ยังลังเลว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่อตัวเองให้มันเป็นคำว่า Becky Russell แต่ลึกๆอาจจะมีโอกาสที่ต้องโดนเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาแบรนด์ไปต่างประเทศเนี่ย บางทีบางประเทศเวลาเราจะจด you มีสิทธิ์อะไรจด ชื่อนี้ เพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะของคน แล้วมันอาจจะมีคนที่ชื่อนี้อยู่ในในอเมริกาในอะไรเยอะแยะได้ เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าฉันก็ชื่อนี้เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องอาจจะต้องถึงคราวว่าต้องยอมวุ่นวายกับเอกสารไหมวันหนึ่งมาเปลี่ยนตัวเองเป็นเบกกี้รัสเซลทุกสื่อจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าแล้วริสาหงฮิรันคือใครรามิดารัสเซลคือใครเบกกี้รัสเซลคือใคร ทั้งหมดคือคนเดียวกันชื่อทางการค้าสามอย่าง
เรื่องชื่อ เป็นเพราะเชื่อเรื่องดวงด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องถาม
ไม่ค่ะวันนั้นมีปัญหาเรื่องเอกสาร จะไปโอนบ้านโฉนดที่ดิน ก้าอันหนึ่งไม้เอกก้าอันหนึ่งไม้โท
อืม
ซึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยอักษรกลาง กากาก้ามันต้องใช้ไม้โทอยู่แล้ว แต่ในขณะที่ในทะเบียนบ้านคนนั้นเขาเกิดไม่มีความรู้เรื่องภาษาไทยมันเป็นอักษรสูงหรือเปล่าผันเป็นชื่อต่างประเทศเป็นกาก้ากา
อืมอืม
คือ ค่ะเรามีทั้งไม้เอกมีทั้งไม้โทอยู่ในเอกสารของคนคนเดียวกันอะ แล้วเราก็พยายามจะพิสูจน์ว่าเราเป็นคนคนเดียวกันสรรพากรไม่เคยคืนภาษีเพราะว่าชื่อมันคนละชื่อ อะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เราเลยต้องไปเปลี่ยน นั่นแหละค่ะแต่ถามว่าเป็นคนเชื่อเรื่องดวงไหมไม่ได้เป็นคนบ้าเรื่องดวงแต่มีเพื่อนที่เป็นหมอดูเยอะมาก
อืม
ก็ไม่ได้ให้เขาเปลี่ยนให้ทำเองแต่เวลาที่จะถึงปีใหม่ ฮัลโหลเช็คฮวงจุ้ยเฮ้ยปีนี้ชงกี่เปอร์เซ็นต์เฮ้ยต้องแก้ยังไงทำ ทำนะคะเห็นหน้าฝรั่งนี้คือทำแล้วก็พอให้เขาดูโต๊ะทำงานให้หันทิศนี้โอเคไหมหันทิศนั้นโอเคไหมแต่ทั้งหมดซินแสไม่เคยมาทำให้เขา just บอกวิธีเราทำแล้วเราทำเอง
อืมโอเค แบรนด์ที่คุณเบกกี้ทำอยู่
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเป็นที่น่าพอใจสำหรับสำหรับคุณเบกกี้ไหม
ถ้าพูดถึงว่าในแง่ของการเริ่มต้นเนี่ย มันมันพอใจในระดับหนึ่งแต่ถามว่าเอมมันใหญ่กว่านี้อีกอีกเป็นร้อยเท่า นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มัน just just เริ่มต้นเพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นเนี่ยเรามาเริ่มต้นในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่ได้เป็นรุ่นทุ่มโฆษณาแต่เราเน้นทุ่มเรื่องคุณภาพแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการใช้เวลาในการโปรโมท need viral บ้าง need อะไรสารพัดหลายอย่างที่จะทำให้คนนั่นแต่สิ่งหนึ่งที่เราแอบภูมิใจคือทุกครั้งที่ใครได้ลองใช้ เขากลับมาอย่างงานสหกรุ๊ปเนี่ยเราจัดงานทุกปีเป็นประจำประมาณเดือนมิถุนา ลูกค้าปีแรกเนี่ยโหกว่าจะซื้อได้คุยกันนานมาก
อืม
แต่ลูกค้ากลุ่มเดิมนั้นที่เคยซื้อในปีแรกพอปีต่อมาเดินมาถามว่า มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อืม
เราก็จะอธิบายกลิ่นไม่ต้องอธิบายค่ะ เนี่ยจะกลับมา repeat
อืม
แล้วซื้อทิ้งครึ่งโหลโหลหนึ่งเพราะรู้ว่าเรายังค่ะเพราะรู้ว่าเรายังไม่ได้เปิดเรายังไม่ได้เปิด ใน Public เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปตามงานซื้อได้ตามออนไลน์ซื้อได้ตาม
อืม
Facebook ซื้อได้ตาม Instagram อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าถึง Product เราได้เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าพอถึงเดือนหก mandate เลยเดินมาถึงปุ๊บเดินมารู้เลยบูธเราอยู่ตรงไหนแล้วก็จัดไปเลย จัดเต็มซึ่งมันก็เลยเกิดความรู้สึกดีที่ว่าพอใครได้ลองใช้แล้วทุกคน happy อ่าตอนนี้ก็เน้นมีทั้งแจกมีทั้ง test มีทั้งเพื่อนฝูงบอกต่อ ตอนนี้ยังเป็นในลักษณะแบบนั้นอยู่มันก็เลยยังไม่ได้เป็นตัวเลขของสกินแคร์ที่ใหญ่โตอะไรมากนัก ภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ยังไม่น่าลงทุนเยอะด้วย
อืม
นะคะก็ค่อยๆทำ
เรื่องของ เห็น ทางคุณเบกกี้ทำพวกครีม
ค่ะ
สังเกตในตลาดเนี่ยครีมมันคู่แข่งมันเยอะมาก
เยอะมาก
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันเข้ามาเยอะมากๆจริง
เยอะค่ะ สารพัดแบรนด์
คิดว่าเราเข้ามาจังหวะถูกไหมฮะที่มันที่มันเข้ามาเหมือน ช่วงชุลมุนคู่แข่งเยอะ
เพียบไปหมด แล้วไม่มีใครจำชื่ออะไรใครได้
อืม อืม
จังหวะมันคงยังไงก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะประเทศมันมันถูกเปิด สารพัดกำแพงภาษีหายไปเทรนด์เกาหลีมาแรงสารพัดอะนะคะ
อืม
แต่ข้อหนึ่งที่เราแข็งแรงมากก็คือว่าโรงงานในเครือสหพัฒน์สองโรงงานที่ผลิตของให้เราเนี่ย เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับยุโรป
อืม
ผลิตแบรนด์ดังๆในยุโรปเยอะมาก
อืม
โดยที่การผลิตเนี่ยฟังดูเหมือนเป็น โอ อี เอ็ม แต่สูตรทั้งหมดเราเป็นคนทำ อาร์ แอนด์ ดี และไป present เขา และเขาซื้อเราแล้วติดแบรนด์เขา
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า know how เราเนี่ยแน่นมาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรา มีความมั่นใจก็คือว่าอันเนี้ยอย่างน้อย manufacturer หรือผู้ผลิตเราเนี่ยคือตัวจริง
อืมอืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าค่อยๆค่อยๆสร้างค่อยๆอะไรกับแบรนด์กันละ เราจะไม่ได้เป็นประเภทที่ว่าไปหาโรงงานอะไรที่ดูเป็นห้องแถวห้องแถว
อืม
แล้วก็ได้อย.เฉพาะอันที่ส่งไปตรวจ หลังจากนั้นถ้าอย.สุ่มตรวจเดี๋ยวว่ากันอีกทีของเราไม่มีแบบนั้น
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ใช้ของของเราแล้วเนี่ยเขาจะสบายใจได้ว่าเขากำลังซื้อคุณภาพยุโรป แต่ราคาไทยไทย
อืม
อย่างกรณีอย่างอย่างครีมทาหน้าเนี่ยนะคะ กระปุกไซส์ ห้าสิบ มิลลิกรัม ถ้าเป็นแบรนด์ดังๆเมืองนอกเนี่ยหลายพันบาท ของเรา สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
อ่า night cream เราเนี่ยโปะไปเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าต้องทาเท่าเม็ดถั่วเขียวเพราะเดี๋ยวมันหมดเร็วขวดนึงต้อง หกพัน อะไรเงี้ย ของเราไม่ต้องห่วงราคาถูกเขา สิบ เท่า
อืม
ของเรา หกร้อย
อืม
แต่ หกร้อย เนี่ย เราโปะเลยค่ะ ชุ่มชื้นตื่นมารับรองยังอยู่ แล้วไม่ต้องมานั่งกลัวว่ามันแพงเกินไปต้องใช้ทีละหน่อย ใช้ต่อเนื่องทุกวันไม่ไหวเดี๋ยวมันหมดอะไรสารพัด ใช้ให้มันเกิดเป็นวินัยใช้ต่อเนื่อง แล้วรับรองไม่เกิน สอง สัปดาห์เนี่ยมาดูผลเลย แต่ประเภทที่มาบอกว่าทาวันนี้พรุ่งนี้ขาวเราไม่ทำนะ
อืมอืม
เพราะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันมันไม่มีในโลกปะ ถึงจะมีมันน่าจะเป็นตัวที่อันตรายต่อผิว
มันเป็น bleach นะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไป bleach หรือการไปทำฟอกผิวให้มันให้มันผิดไปจากสิ่งที่เม็ดสีมันควรจะเป็นเนี่ยวันข้างหน้าเดี๋ยวเม็ดสีก็มีปัญหา อันนี้เราไม่ทำไม่ทำแน่ๆ แล้วทุกคนบอกเฮ้ยต้องทำนะ whitening ขายดี whitening ขายดีเราบอกเรารู้ว่า whitening ขายดี แต่การที่เราเข้ามานั่งทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยพอเข้าไปดูสูตร whitening ถ้าจะให้มันทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าใช้วันนี้พรุ่งนี้ขาวเลยเห็นผลเนี่ย you ต้องเติมมากกว่าที่ ที่มันไม่อันตราย ซึ่งอันนี้เราทำไม่ได้ละพอเราทำไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งเราใช้เองสองเราให้คนในครอบครัวเราใช้สามเพื่อนฝูงคนสนิท แล้วเราจะเดินกลับไปมองหน้าคนพวกนี้ไงว่าโอ้อีกวันหนึ่งมาถึงเธอหน้าฉันพังเพราะของเธออะไรเงี้ย อันนี้เราจะเราจะอยู่ตอนนั้นจุดจุดนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะ launch ออกมาในตัวต่อจากตัว basic อันแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เป็น brightening
อืม
ซึ่งหมายความว่าคุณยอดผิวเนี้ย you จะดู bright ที่สุดในผิวที่ you เป็นได้ เพราะว่ามันจะมันจะสร้างความกระจ่างใส
อืม
ให้กับผิวโดยที่มันไม่ได้ทำร้ายไม่มีการ bleach ใครที่เป็นคนผิวคล้ำ you สวยแบบคนผิวคล้ำเถอะ
อืม
ถูกไหมคะ เพราะว่าการผิวคล้ำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ photogenic
อืม
ผิวคล้ำแต่เนียนสวย
อืม
มันก็คือผิวสวยอะ และที่สำคัญอันหนึ่งส่วนตัวเนี่ยนะคะ มีพวกพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยที่เป็นหมอเยอะ โดยเฉพาะยิ่งพวกหมอที่เกี่ยวกับด้านผิวหนังหรือศัลยกรรม หมอบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ อย่าทำ เราถามว่าทำไม เพราะอย่างกรณีของการฉีดสารพัดเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แล้ว you ก็กำหนดไม่ได้ว่าฉีดตรงนี้แล้วอย่าไหลไปตรงอื่น มันขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อภายในอ่ะ
อืม
บางทีฉีดตรงนี้ไหลอุดหัวใจแล้วตายว่าไงอ่ะ
อืม
เชิญค่ะ ที่มันเราก็เห็นนะที่บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะหมอกระเป๋าฉีดอะไรเงี้ย บางทีมันยังไม่ได้มียังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปพิสูจน์มันจริง ๆ ว่าว่าเอ่อคนแต่ละคนเนี่ยเขามีมีแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นแล้วเปล่าแล้วเราไปฉีดอะไรเงี้ย มันไม่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาอยู่กับโลกความเป็นจริงไหมอย่าโลกสวยไหม
อืม
ดูดีที่สุดเท่าที่คุณเป็นได้ มี หน้าตาที่โอเคนะคะ แล้วก็มีผิวพรรณที่ดีผ่านการดูแลมีวินัย
อืม
แค่นี้มันจะทำให้ทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย มัน perfect ได้ในวัยของตัวเองได้แบบ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าตื่นเช้ามาแล้วมีริ้วรอยแล้วเครียดอะไรเงี้ย
ทีนี้ในส่วนของสายงานทำแบรนด์เนี่ยอ่ะอยู่กับคุณเบกกี้อยู่กับเครือสหพัฒน์ซึ่งเป็นเครือที่ใหญ่มากอยู่แล้ว
ค่ะ
มันจะมีเรื่องของการทำ sales forecast กันเรื่องของการดูผลิตภัณฑ์ว่ามันจะมีกี่ range มันจะมีเรื่องของการดู
อ่าฮะ
หนทางการขายแนวทางการขายการเซ็ตราคาเราเด็ดทางด้านไหน
คือหมายถึงตัวแบรนด์ของ Becky Russell เนี่ยเหรอคะ
หรือหรือว่าทางทางตัวพี่เบกกี้เองมองมองว่า แน่นอนว่า scope งานมันเยอะมาก
เยอะมาก
เราเก่งขายเราเก่ง marketing หรือเราเก่งคิดตัว อาร์ แอนด์ ดี มีอะไรแปลกๆใหม่ๆคือคือสายงานมันเยอะ
สายงานเยอะ แต่บังเอิญว่าโอเค ในส่วนตัวที่ตัวตัวเองดูเองเนี่ยเราเราสร้างตรงนี้นะคะ ใช้ใช้อะไรก็ตามที่มันติดตัวเรามาในอดีตมาเป็นตัวนั่นก็อันนี้ก็เป็นทางแข็งอย่างหนึ่ง แต่เราโชคดีตรงที่เพราะความที่เราอยู่ในเครือสหพัฒน์เราจะมีสายแข็งอีกสายหนึ่งซึ่งอยู่โรงงานต่อให้เราไม่ได้ control เราแค่บอกเขาว่าเราอยากได้ประมาณนี้
อืม
แล้วเขาก็จะมาด้วย variety เพียบเลย แล้วมาตั้งคำถามแล้วว่าเอาอะไรบ้าง
อืมอืม
แล้วเขาทำตรงนั้นมาให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นแข็งหนึ่ง
อืม
มาบวก distribution ที่แข็งแรงของ ไอ ซี ซี เป็นแข็งสอง
อืม
ทีมงานเราอาจจะเป็นทีมงานที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่มันก็เทรนด์ตอนนี้มันก็ไปทางพวกออนไลน์ไปทางอะไร เราก็คิดว่าถ้าเรามุ่งมั่นกับมันตรงนี้จริงๆ
อืม
กลายเป็นมี เอ บี ซี
อืม
ที่ต่างคนต่างมีดีในตัวเองแล้วแล้วเราเอามาผสมกัน แต่เพียงแต่ข้อหนึ่งเองที่เรามีความรู้สึกก็คือว่า เราเริ่มต้นในปีที่ มันตั้งแต่ต้นปีมันก็ซบไง เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ถามว่าเนี่ยมันถึงเดือนเมษาแล้วมันยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่จะมาบอกว่ามีอะไรดีขึ้น แต่เราก็คิดว่าไม่เป็นไรของแบบนี้เนี่ยการ build brand เนี่ยมันมีวิธีตั้งเยอะ มันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงเกิดมาในวันเดียว แต่ความที่เราอยู่ในเครือที่มันมีสายป่านยาว เราก็ค่อยๆทำไป โดยที่เราไม่ต้องมานั่งผลีผลามแล้วมาถึงปุ๊บวางงบ ห้าสิบ ล้านโฆษณา ไม่สำเร็จเอาไปอีกร้อยหนึ่งคงไม่ใช่แบบนั้น ของเรามันเหมือนกับลูกค้าก็ค่อยๆโตไปพร้อมกับแบรนด์ มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนพี่คุยกับน้อง น้าคุยกับหลาน อย่างนี้มากกว่ามันค่อยๆเป็น Family ที่ที่เราค่อยๆ build member เราทีละนิดทีละนิดทีละนิด เราไม่รีบ
ทีนี้มาถึงช่วงท้ายๆของรายการต้องเรียนถามก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเบกกี้บอกว่า
ค่ะ
เท่าที่ผ่านมาด้วยเศรษฐกิจ ด้วยด้วยสถานการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเราคุณเบกกี้เองมองว่าในอนาคตเราอยากจะให้มันโตไปกว่านี้ร้อยเท่า ไอเดียของเราในอีกห้าปี สำหรับแบรนด์ของเราเนี่ยมันมันมันมองว่ายังไงบ้างความฝันเรา
คือความฝันนะ ถ้าพูดถึงความฝันตอนนี้เนี่ยคือเรามองว่า ข้อแรกก็คือในเรื่องของ Department Store ซึ่งเป็นสายที่ ไอ ซี ซี Distribute อยู่แล้วทั่วประเทศ
ครับ
นะคะ ถ้าวันหนึ่งมันมันถึงจุดที่เราเองก็พร้อมด้วยกับจำนวนการผลิตกับอะไรก็ตามที่เราเกิดความมั่นใจ แล้วก็การการสร้างทีมของคนที่จะเป็นคนที่ช่วยเราขายนะคะ ทีมพนักงานขายเป็นตัวสำคัญ ถ้ามันไปถึงได้ตรงนั้นเราไปได้ในทุกห้าง อันเนี้ย มันก็จะตอบโจทย์ของการเข้าถึงแบรนด์ ข้อที่สองสิ่งที่เรากำลังมองอยู่ก็คือว่าโอเคในเรื่องของการซื้อที่มันเป็นออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมันกำลังเริ่มเริ่ม mature ขึ้นในประเทศไทยมันอาจจะยังไม่ได้ดีมาก เพราะมันก็ไปมีพอมันกำลังจะดีก็ไปมีผลกระทบไม่กล้าโอนเงินเฟอร์บี้โกงไปสี่ล้านอะไรเงี้ยมันก็เป็นข่าวอยู่เป็นประจำ มันก็กำลังค่อยๆค่อยๆทำไปเหมือนกับเมื่อสักสิบปีที่แล้วทีวีช้อปปิ้งก็ยังไม่ดี แต่วันนี้มันก็เริ่มดีขึ้น
อืม
เราก็มองในช่องทางต่างๆที่เราได้มีโอกาสมองเอาไว้ว่าเราจะไปณจุดๆนั้นได้นะคะ
ครับ
แต่เราจะไม่ใจร้อน
อืม
เพราะว่า ไอ ซี ซี เองเนี่ยมี Product อื่นที่มันเป็นตัวที่เป็นตัวหลักของบริษัทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เราถือว่าเป็น extra เป้ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในเป้าของ ไอ ซี ซี แต่ถ้าวันหนึ่งมัน mature พอ มันก็กลายขึ้นมาเป็นเสาอีกต้นหนึ่งได้ เราก็กำลังมองไปณจุดๆนี้ว่าก็ do the best we can
อืม
นะคะ แล้วก็จริงใจกับผู้บริโภค ไม่หลอกลวง ไม่กล่าวอ้างเกินจริง
อืม
เพราะเป็นองค์กรที่มีปรัชญาว่าเราเป็นองค์กรคนดี
อืม
ไม่หลอกใคร ของไม่มีคุณภาพไม่ทำ ถ้าพูดภาษาพวกเราสายภายในนะคะ เวลาภายในเราบอกว่าแหกตาห้ามห้ามทำ
อืม
หลอกลวงลูกค้าห้ามทำ ขี้โกงผู้บริโภคไม่เอาทำร้ายสังคมไม่เอา
อืม อืม
นั้นโจทย์เราที่มันถูกตีกรอบเนี่ยเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเดินขึ้นมาแล้วบอกบอกว่ากินนี่แล้วขาวกินนี่แล้วผอมกินนี่แล้วดี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องใช้เวลา การที่เราจะต้องใช้เวลานั้นการที่เราไม่สามารถ overclaim ได้ การที่เราไม่สามารถเติมอะไรเข้าไปแบบปุ๊บปั๊บแล้วก็ทุกคนแบบโอ้ยใช้ปุ๊บรู้สึกเลยสเตียรอยด์แน่น เราทำไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยศรัทธาในในตัวเราในองค์กรในหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็ต้องเจอคนที่เข้าใจเรื่องนี้แล้วใจเย็น ๆ ค่อย ๆ ไปกับเรา แล้วทุกคนที่มาใช้ทุกคนที่มา test เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย happy กับมัน ก็ค่อยๆค่อยๆบิวค่อยๆบิวตรงจุดนี้
เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เจอคุณเบกกี้แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับในการทำธุรกิจ
ค่ะ
ขอให้ ที่ทำอยู่ณปัจจุบันเป็นไปตามที่หวังไว้
ค่ะ สาธุ
แล้วก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาละ อันนี้คืออันที่เป็นไฮไลท์แล้วเนี่ย สังเกตไหมพี่แอบกินข้าวน้อยเพราะพี่รู้ว่าพี่รออันนี้
ขอ ขอ ขอโอ้โห ตายละ
น่ากลัวมากอ่ะ สี่แผ่นอ่ะ และอันนี้เราไม่สามารถทานคนเดียวได้นะคะ เราต้องหลอกคนมาเป็นเพื่อน
นี่คือ standard ปกติ
ปกติ
ไม่ใช่ว่าเห็นพี่เบกกี้มาแล้วก็เพิ่มให้เป็นอีก
ไม่ใช่ อันนี้คือปกติ
tower
เอาแผ่นบนเลยค่ะ เพราะพี่ไม่วิปปิ้งครีม <laughs> คุณยอดลุยไปเลยนะวิปปิ้งครีม
ถือว่าขอบคุณ
พี่แถมใบสะระแหน่ให้ด้วย
คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คนในแวดวงบันเทิงที่พลิกผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจครับ และแน่นอนครับต้องขอขอบคุณอาหารอร่อยๆ จากร้าน Love Eat Bistro ครับ คุณผู้ชมสามารถพบกับผมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยงนะครับสำหรับรายการ Lunch Break ในครั้งหน้า เราจะไปพูดคุยกับใคร เขาจะเลือกร้านอาหารที่ไหน ห้ามพลาดครับ